บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มากี่เดือนเนาะ มากี่เดือน จากไกลไม่ตายยิง การถามยังไม่เนาะ ก็เราก็ต้องไล่ไปถึงเรื่องนู้นกันนี่เนาะวันรายากันนี่ สิ่งที่เราควรปฏิบัติในวันรายา ก็ต่อเช้าเนาะต่อเช้าพอถึงเวลามักริบมัน กับมักริบแล้วกันนั่นแหละสิ่งที่ควรทำคือการตักบีร อัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตัวะอาซีลา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะลานะอ์บุดุอิลลาอียาฮุมุคลิซินละฮุดดีนวะลาคาริฮัลกาฟิรุนนั่นแหละคือสิ่งที่เราว่ากันนี่ และควรจะว่าให้มาถ้าว่าได้ โดยความหมายก็คือเป็นคำกล่าวที่บอกว่าอัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่ อย่างไรเนาะ มันจะมีคำกล่าวหนึ่งว่าฮาซามัลอะฮซาบะวะฮดะ ในคำกล่าวของการตักบีรนั้นอัลลอฮ์นั้นได้เอาชนะได้ทำให้ปราชัยกับ บรรดาการร่วมทัพของกาเฟร มันจะมีสมัยหนึ่งก็เรียกว่าสมัยสงครามอาฮซาบหรือสงครามคอนดัก กาเฟรได้ร่วมทัพกันมาหมากทั้งยิวทั้งพวกกาเฟรมารวมทัพกันมา เพื่อต้องการมาล้อมเมืองมะดีนะห์ ล้อมเพื่อให้ คนที่อยู่ในเมืองกลับมาถึงนบีและบรรดาซอฮาบะห์นั้นอดตายไม่ใช่เราทำอะไรล้อมไปจะไม่คิดเดือน เพราะของเขาคือเขายุ่นนอกล่ะอย่างว่าเนาะ ก็พอล้อมมาได้ไม่นานก็อัลลอฮ์ก็ส่งลมมาแล้วถ้าตามเรื่องคือลมไม่มา คราวนี้คนที่อยู่ในเมืองนั้นลมแข็งนั้นมันก็สามารถหุงข้าวได้ทำนูทำกับข้าวได้ แต่โบนูพวกกองทัพมันล้อมเมืองจริงเนี่ยแต่มันเป็นเต็นกันนี่ เนาะหุงข้าวไม่ได้โยไม่ได้ก็สุดท้ายคือลาถ้อยไปซะเอง อัลลอฮ์ก็เลยใช้คำว่า วะฮาซามัลอะฮซาบะวะฮดะ อัลลอฮ์ทำให้กองทัพที่มารวมทัพทั้งหลายเพื่อฆ่านบีเพื่อสงครามกับนบีนั้นเนาะแผ่ผายไปโดยพระอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวความหมายของตักบีรที่การหมายถึงการเตาฮีดการถือหนึ่งต่ออัลลอฮ์ นั่นคือความหมายโดยรวมกันนี้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราควรทำสองก็คือรุ่งเช้ากันนี่ต่อคืนเราไม่มีตาเราไว้เลยต่อคืนนะ ต่อรุ่งเช้าก็ ก่อนจะมายังก็ควรจะอาบน้ำคำเนียดข้าพเจ้าอาบน้ำสุนัตวันออกบวชเพราะอัลลอฮ์ อันนี้เหมือนกันระหว่างออกบวชนี้กับออกบวชนู้นระยะยี่นู้นเหมือนกัน เสร็จแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ควรจะแต่งตัวให้สวยงาม เนาะทาน้ำหอมมา เอาน้ำหอมดีๆตะกี้อย่าเอาน้ำเพชรมาเนาะ แต่ว่าเนาะสมัยหนึ่งมีน้ำเพชรบูดาวานั่นแหละป่ามีคนใช้มา เนาะ อันนี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ทุกยุคทุกสมัยมาลังรับบาลไม่นั้นมาลังรับบาลเลย เป็นลม แต่ว่าเนาะอันนี้ก็น้ำเพชร คราวนี้ถ้าพวกเราห้ามไม่ได้ก็จะฮิปแบงฮิปปี้ท่ามา แต่ว่านะเพราะนี่คือมันทุกกับกรีนก็พวกเราช่วยหมาก แต่ว่าเอาละกระทาน้ำหอมมาถ้าไม่ทาดีแล้วแต่ว่าทาแล้วให้มันหอมแล้วก็ คนใจกันเนี่ยควรจะแต่งตัวให้สวยงามกาดผ้าบงผ้าบันมา คนยิ่งก็ให้แต่งตัวให้สวยงามมาสุเราะห์ดิมาบาลาล แล้วก็ซุนนะห์ของนบี เนาะก็คือการมาทางนึงลบทางนึง เห็นถ้ามาทางนี้ไม่ดูไอ้เรา ลบอยากอะไรแต่ละมาทางนี้ตัวมาจากในบ้าน มาทางนี้ข้าลบทางนู้นก็ได้แต่ไปนู้นทางนู้นก่อนเลี้ยวทางนู้นก็แล้วแต่ นั่นคือซุนนะห์นะซุนนะห์นะนบีมาทางนึงลบทางนึง แล้วก็ควรจะกินอะไรมาก่อนสักนิด พิษกับระยะยี่กันนี่ระยะยี่นั้นไม่ควรกินได้มาไออิมซากมา อาหารเบอร์แรกที่ควรตกถึงท้องของระยะยี่นะก็คือเนื้อกุรบัน ก็มาถึงทาซุนนะห์นบีมาถึงว่าคนมาถึงมาไม่ยังระยะยี่นั้นให้มันยังไงเร็วให้เสร็จแล้วพระก็ไปจึงเฉียดชัดกุรบัน แล้วก็ สิ่งแรกที่ให้ตกถึงท้องในเช้าวันนั้นก็คือเนื้อข้อกุรบันต่อเช้าไม่มีกันนี่ตอนนี้วันที่เราระยะนี่ไม่มีกุรบัน ก็ให้กินได้รองตัวสักนิดและควรจะไม่ยังให้ชาสักนิด เนื่องจากว่าเผื่อคอยการส่งซะกาตฟิตรอ เนาะแต่ของเราเราไม่ค่อยแต่ว่านะที่เจ็บกว่าเราก็มันยังกันแหละเนาะแต่ว่า โดยหลักก็คือ จะมีการให้ชาในการมายังพิษกับระยะยี่นะระยะยี่ควรจะมายังให้เร็วเผื่อได้แค่ทำกุรบันได้เนื้อก้อน อาหารคำแรกที่ลงถึงทองก็คือเนื้อกุรบันแต่เจ้าชาไม่ต้องต่อหรือไม่ต้องกันนี่เราก็กินอาหารมาพอสมควร อันนั้นแหละการมายังระยะ นั่นคือสิ่งที่เราทำนะการลบกันนี่ นะการลบกันเนี่ยลบมาทางนึงลบทางนึงไม่ใช่มาสองคนลบทางนะ เนาะมากันเดียวกันเดี๋ยวสองคนลบทางเดี๋ยวเอื่นกันนี่ แล้วก็อื่นนั้นก็ไม่มีอะไรมากับมายั่งกันนี่ก็เอาแรกเลยก็ได้มายั่งเนาะเราก็มีซ่องเราก็อาจ ใช่ไหมเนาะถ้าคนขาดฟัรดูก็ควรจะกอดอพร้อมด้วยสุนัตซุโบ แล้วก็นั่นแหละการรอกาตเดี๋ยวก็ตักเบต เจ็ดตัสเบห้า ใช่ไหมเนาะรอกาตซ่องตัสอันใหญ่ ตักเบตเจ็ด ตัสเบนั้นหก อิหม่ามอัลลอฮุอักบัรอันเจ็ดทีแล้วแต่ว่านั้นให้ว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรหกที รอกาตที่สองก็ตักเบตห้าตัสเบสี่ที นั่นคือสิ่งที่เราควรว่าให้ได้กันนี่เนาะ ข้าพเจ้ากันนี้การนี้ข้าพเจ้ามายังสุนัตวันออกบวช หนุ่ยเราเอาบวชหนุ่ยแล้วตัวอัลลอฮ์สองรอกาตตัวอัลลอฮ์ตามอิหมัม เนาะแล้วก็สั้นแล้วก็ควรจะไปเยี่ยมกูโบ ใช่ไหมเนาะเพราะว่าวันรายะคือวันเฉลิมฉลองก็ถ้ามาเลยใส่ต้องไปกูโบกันนี่ มาแล้วนั่นก็คือพี่น้องเราที่ตายไปเลยพี่น้องเราเป็นนั้น ใช่ไหมเนาะการที่เราไปเบื่อเขามีความสุขเราไปเราก็มีความสุข นะเนาะห้ามมีใครไปไหม ผัวตาย10 ปีแล้วปัจจุบันยังโรงอยู่เผื่อมันก็อาจ่ายมาเลย เมียตายอยู่70 ปีบางที50 ปีเลยหมดเมียตายไป มาการนี้การไปเปรียวมันเป็นการไปเยี่ยมกันนี่ไปเยี่ยมเยียนไปพบ นอกคนที่เราเคยพบกันคนที่เราเคยนับถือว่าไป แล้วเมื่อกันนะเขาก็บอกว่าคนที่เราถ้าเราไปมาเนาะคนที่เราไปเยี่ยมมันทุกคนที่เราไปเยี่ยมมันเขาจะดีใจมากมีความสุขมาก แต่นั่นคือวันของการเฉลิมฉลองเราก็อะไรพบปะผู้คนต่างหลาย แล้วก็ควรจะไปพบคนที่เขาตายไปแล้วด้วย ใช่ไหมเนาะเพราะเราการแลกมาทางเดือนเลยเนาะไล่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องคนตายเนาะเขารับรู้เขาได้ยินเสียงเตือนที่เราไป เขาจำเสียงเราได้เราให้สลัมเขาจำเราได้นะ มาทางวัดนี้เป็นสิ่งที่ควรทำกัน แล้วก็ นั่นก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าเสียใจเทว่าไม่เห็นเดือนวันนี้ เนาะแลกไปเถอะวัลลอฮุอาลัม
นี่ ป๊าป๊ารายะ